Football History คลิปนี้ขอเสนอ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ พ่อมดตัวเทพแห่งถิ่นไบอารีนา พรสวรรค์ที่ฟ้าส่งมาเกิด เทคนิคโคตรดี ทักษะ skill พลิ้วไหว ตื่นตาตื่นใจ ครองบอลเหนียว เสียบอลยาก ตอนอายุ 7 ขวบ เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในรอบ 30 ปี ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ เขาเกิดวันที่ 3 พฤษภาคม 2003 ที่เมืองพูฮาม อยู่ทางตะวันตกของประเทศเยอรมนี ฟลอเรียนเป็นลูกคนสุดท้องครับ โดยมีพี่น้อง2คนในครอบครัว อายุห่างกันแค่ 2 ปี มันจึงทำให้พวกเขาสนิทสนมกันมาก เพราะอายุที่ไม่ห่างกันมากนัก และมักจะใช้เวลาร่วมกัน เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ตัวยังจิ๋ว ทุกคนในครอบครัวของเวียร์ตซ์ใช้ชีวิตและหายใจเข้าออกเป็นฟุตบอลครับ เพราะการทำงานของพวกเขามีส่วนกับฟุตบอลแทบทั้งสิ้น โดยเริ่มต้นที่คุณพ่อ เขามีบทบาทในฐานะประธานของสโมสรท้องถิ่น อย่างเอสฟาวกุนไวเบาไวเลอร์ ซึ่งเป็นสโมสรที่ลูกๆทั้งสองคนเข้าสู่เส้นทางอาชีพฟุตบอลกับที่นั่น และใช่ครับ พี่สาวของฟลอเรียน เขาก็เป็นนักฟุตบอลหญิง เริ่มต้นเส้นทางในเยาวชนของทีมพ่อ ก่อนจะเติบโตขึ้น และเคยอยู่กับโคโลน 1 ปี เลเวอร์คูเซ่น 5 ปี และเพิ่งย้ายไปแวร์เดอร์เบเมนในซีซั่นล่าสุดนี้ ทั้งยังติดทีมชาติเยอรมัน ตั้งแต่ U15 จนถึง U19 กลับมาที่เจ้าหนูฟลอเรียน แม้ว่าเขาจะเกิดที่พูฮาม แต่ถ้าย้อนกลับไป คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้มีรากฐานมาจากที่นั่นครับ พวกเขามาจากเมืองบาวเวเลอร์ ซึ่งห่างจากพูฮามไม่ไกลมากนัก นั่นจึงทำให้คุณพ่อเป็นถึงประธานสโมสรเอสฟาวกุนไวบาวเวเลอร์นั่นแหละครับ ฟลอเรียนเริ่มเข้ารับการศึกษาในเมืองบาวเวเลอร์ โดยพวกท่านนั้นให้ความสำคัญกับการเรียนของลูกๆ ไม่ต่างจากฟุตบอล เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพฟุตบอลตั้งแต่อายุ 5 ขวบครับ กับทีมกุนไวบาวเวเลอร์ที่มีคุณพ่อเป็นประธาน มันทำให้ชีวิตของเขาง่ายขึ้น โดยมีคุณพ่อเป็นคนเริ่มวางแนวทางชีวิตให้ ก่อนที่ 2 ปีต่อมา เขาตัดสินใจให้ลูกๆทั้งสองย้ายไปเติบโตและมีอิสระอย่างเต็มที่ โดยไปทดสอบฝีเท้ากับ FC โคโลน ทีมดังจอมปั้นแห่งเมืองเบียร์ และฟลอเรียนก็ทำได้ครับ เขาได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของทีม ก่อนที่พี่สาวจะตามมาหลังจากนั้น 1 ปี การย้ายมาอยู่กับโคโลนนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดครับ พวกเขาสามารถไล่ตามความฝันของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่อีกต่อไป เพราะบ้านกับอะคาเดมี่ของโคโลนนั้นห่างกันแค่ 13 กิโลเมตร หรือใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีเท่านั้น ฟลอเรียนเริ่มมีความหลงใหลในฟุตบอลเป็นอย่างมากครับ เขามีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ความฝันในด้านอาชีพฟุตบอลเป็นจริงให้ได้ หลังจากนั้นผ่านมา 4 ปี เขาช่วยให้อะคาเดมี่ของ FC โคโลนคว้าแชมป์การแข่งขันฟุตบอลในร่ม โดยยิงไปถึง 2 ประตูในนัดชิง ต่อมาเขาเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ทำประตูได้ในปีต่อๆมาเท่านั้น แต่ยังมี skill ทักษะวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่แม่นยำเพิ่มขึ้น มีความแข็งแกร่งในการดวลกับคู่ต่อสู้ มีการเล่นบอลกับเท้าได้ดี ครองบอลได้อย่างเหนียวแน่น จนถูกยกย่องว่านี่อาจจะเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในรอบ 30 ปี และก้าวเข้าสู่อายุ 16 ปี เขาสวมเสื้อหมายเลข 10 ให้ทีมแพ้บ้าครับ มีบทบาทสำคัญในเกมรุกของทีมชุด U17 ที่คว้าแชมป์เยอรมันครับในปี 2019 ทั้งยังยิงประตูจากครึ่งสนามในเกมชนะวูปทอร์ 10-0 และมันยิ่งเพิ่มความมีชื่อเสียงให้ตัวเขาครับ ฟลอเรียนดังกระฉ่อนไปทั่วเยอรมัน เขาถูกขนานนามว่าเป็นมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดในฝั่งตะวันตกของประเทศเยอรมัน ทำให้มีหลายๆสโมสรเริ่มสนใจและเข้ามาล้อมรอบเจ้าตัว เพื่อต้องการแย่งลายเซ็นของเขา ซึ่งนั่นคือเกมสุดท้ายของเขากับทีมแพะบ้าโคโลนครับ ก่อนจะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ได้ใจเขาไปเต็มๆ เนื่องจากการได้รับเชิญมาเยี่ยมชมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทำให้ถูกใจทั้งคุณพ่อคุณแม่และเจ้าตัว สุดท้ายเขาได้ย้ายมายังถิ่นไบอารีนาในวัย 17 ปีครับ เขาเริ่มต้นกับห้างขายยาในชุด U17 ก่อนจะใช้เวลาไม่นาน ซื้อใจปีเตอร์บอสกุนซือชุดใหญ่ของทีมในเวลานั้น จนได้โอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่ในปี 2020 ทั้งยังทำลายสถิตินักเตะอายุน้อยสุดที่ลงเล่นให้เลเวอร์คูเซ่นและน้อยสุดเป็นอันดับ 4 ของประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาด้วยวัย 17 ปีกับอีก 15 วัน และผ่านมาแค่ 19 วันเท่านั้นครับ ฟลอเรียนเวียร์ตทำลายสถิติเดิมของคายฮาแวร์ตที่ยิงประตูให้เลเวอร์คูเซ่นด้วยอายุน้อยสุดลง และเป็นอันดับ 2 ของบุนเดสลีกาในเกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกโดยสถิติต่างๆที่น่าเหลือเชื่อเหล่านี้ เขาถูกเรียกติดทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ครับในยุคของฮันซี่ฟลิกด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น มันแสดงถึงความยอดเยี่ยมของเขาที่มันมหัศจรรย์มากขนาดไหน กลับมาที่สโมสรการย้ายออกไปของคายฮาแวร์ตทำให้เวียร์ตก้าวขึ้นมาเป็นคนสำคัญของทีมครับเพราะด้วยตำแหน่งที่ทับกันแบบเต็มๆทั้งมีอาการบาดเจ็บรอแอดทำให้เจ้าตัวไม่ค่อยได้เฉิดฉายมากนักโดยซีซั่น 2020-2021 เขาลงสนามทั้งหมด 38 นัดทำได้ 8 ประตู 8 แอสซิสต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวกับซีซั่นแรกเต็มๆในอาชีพของเขา โดยธรรมชาติแล้วผมเป็นผู้เล่นตัวรุกผมชอบที่จะมีพื้นที่สร้างสรรค์ผมชอบก้าวไปข้างหน้าและพาบอลไปข้างหน้าผมรู้สึกสบายใจมากในตำแหน่งหมายเลข 10 แต่ผมก็ยังคงสนุกกับการเล่นริมเส้นหรือหน้าเป้าในฐานะตัวรุกผมรู้สึกสามารถใช้จุดแข็งของผมในตำแหน่งเหล่านั้นได้เขากล่าวถึงวิธีการเล่นของตัวเองครับจนเข้าสู่ซีซั่น 2021-2022 เขาก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมลงสนามอย่างต่อเนื่องและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับแม้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนจุกจิกไปบ้างโดยลงสนามไป 31 นัดทำได้ 10 ประตู 14 แอสซิสต์จนเข้าสู่ช่วงเดือนมีนาคมเกือบท้ายซีซั่นเดียวกันนี้เขาเจอบททดสอบที่ไม่ว่าใครก็ไม่อยากเจอครับเวียร์ตโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดในเกมที่เปิดบ้านเจอกับ FC โคโลนเขาเดินแทบไม่ไหวจนต้องหามเปออกจากสนามภายหลังจากได้เข้ารับการสแกนเขาต้องทำการผ่าตัดทันทีครับซ้ำยังปิดฉากอดไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งที่ผ่านมาเขารักษาตัวพักฟื้นตามขั้นตอนต่างๆไปราวเกือบ 9 เดือนพักยาวๆข้ามปีซึ่งผลงานของเลเวอร์คูเซ่นที่ตกลงไปส่วนหนึ่งว่ากันว่ามาจากอาการบาดเจ็บของเขาในช่วงที่เขาหายไปจากทีม 15 นัดในบุนเดสลีกาเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะคู่แข่งได้เพียงแค่ 5 นัดเท่านั้นและแพ้ไปถึง 7 นัดจนเกือบครึ่งซีซั่นใหม่ 2022-2023 เขาทำงานของตัวเองอย่างหนักทั้งฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจให้กลับมาแข็งแกร่งขึ้น กว่าจะกลับมาได้ในเดือนมกราคมปี 2023 ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างชาบี อลอนโซ โดยซีซั่นนั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด 25 นัด ทำได้ 4 ประตู 8 แอสซิสต์ และเข้าสู่ซีซั่นล่าสุดนี้ 2023-2024 เขากลับมาฟิตเต็มร้อย จากเบอร์ 27 เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 10 แสดงถึงความสำคัญของเขากับทีม อีกทั้งเป็นคนสำคัญในแท็กติกของชาบี อลอนโซ พาห้างขายยาบินสูงอยู่จนถึงตอนนี้ 8 ประตู 15 แอสซิสต์จาก 29 นัดทุกรายการ แอสซิสต์มากสุดรั้งอันดับ 4 ของศึกบุนเดสลีกาซึ่งจำนวนแอสซิสต์ของเขามันน่าสนใจมากๆครับ เฉลี่ยแล้วไม่ถึง 2 เกมเต็มๆ ที่เขาจะทำแอสซิสต์ได้ อีกทั้งสถิติที่มันเป็นสีเขียวแทบทุกด้านครับ จ่ายบอลมากกว่า 1,131 ครั้ง อัตราสำเร็จมากกว่า 85% มีจังหวะ key pass ทั้งหมด 47 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จทั้งหมด 53 ครั้ง ชนะดวลบนพื้น 95 ครั้ง เขามีความยืดหยุ่นอย่างมากครับ กับแท็กติกและตำแหน่งการเล่นในทีมของอลอนโซ รวมไปถึงพลังงานความฟิตเต็มไปด้วยความเข้าใจเกม พรสวรรค์ของเขา เขาเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุก ด้วย basic และเทคนิคที่ไม่ธรรมดา จนสื่อต่างๆ ยกย่องเขาว่าเขากลับมาแข็งแกร่งกว่าก่อนเจ็บด้วยซ้ำ การจ่ายบอล key pass ของเขา มันมีความแม่นยำสูงมากๆ เรียกได้ว่าเขาเป็นเบอร์ 10 แบบเต็มสูบจริงๆ แต่ในแง่ของเกมรับ เขาทำได้เพียงแค่วิ่งไล่บอลชะลอบอลเท่านั้น น้อยครั้งที่จะแย่งบอลกลับมาครองเองได้ แต่ตอนนี้ในวัยเพียงแค่ 20 ปี เขาสามารถพัฒนาเพิ่มเติมในด้านนี้ เพื่อให้ครบเครื่องในตัวได้อีกในอนาคต สุดท้ายจนถึงตอนนี้นี่คือสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างเต็มตัวครับ เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสำคัญกับทีมขนาดไหน ถึงขั้นที่ว่ามูลค่าทางการตลาดของเขา มันก้าวขึ้นไปแต่100 ล้านยูโรแล้ว ถ้ามีการย้ายทีม ส่วนอนาคตมันขึ้นอยู่กับการรักษามาตรฐานของเจ้าตัวต่อไปครับ เขาอาจจะเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในรอบ 30 ปีของเยอรมันแบบที่สื่อยกย่องก็เป็นได้ และนี่คือเรื่องราวของฟลอเรียน เวียร์ตซ์พ่อมดตัวเทพแห่งถิ่นไบอารีนา